สวัสดีครับผมกับนาย shajoo นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบตลาดนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าใครแบบไปฟาร์มไปเก็บเลเวลไปเก็บไอเทมต่างๆมานะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าอันไหนควรเก็บไว้ อันไหนควรขายทิ้งนะครับ แล้วขายกันยังไง แล้วก็ระบบตลาดเป็นยังไงครับ โอเคครับ ไอของพวกนี้เนี่ย มันถ้าเป็นแบบ พี ซี นะฮะ มันก็คือเป็นไอเทมสวมใส่ที่เราจะสามารถเก็บไว้ขายใช่ไหมครับ เนาะแต่ระบบของทางเกม rom เนี่ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะฮะ ก็คือมันจะเป็นขยะ <laughs> นะครับ ส่วนไอเทมที่สามารถขายได้เนี่ย เราจะมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็มายืนอยู่ข้างชายสวมแว่นนะผมนะ เป็นชายชุดดำนะฮะเราเรียกว่าพ่อค้าคนกลางนะครับ มาถึงก็กดอันนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นระบบตลาดออนไลน์นะครับ นี่อันนี้คือตรงที่เราวางขายนะครับ ส่วนนี้จะเป็นประวัตินะครับ อันที่สามารถขายได้เนี่ยก็จะเป็นพวกพวกนี้นะจะขึ้นมาเลย อันไหนขายได้มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย อันไหนขายไม่ได้ก็คือจะไม่มีนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นระบบซื้อขายนะครับ นี่นี่นี่ มีการบอกด้วยอันไหนฮอต อันไหนไม่ฮอต อะไรยังไง มีภาษาอังกฤษให้ด้วย วิธีการดูไอเทมที่เราเก็บได้เนี่ย ว่ามันขายได้ไหม โดยที่ไม่ต้องมามาตรงประมูล ไม่ต้องมาตรงคนกลางนะครับ ก็คือให้เราคลิกที่ไอเทม ปึ้งมันก็จะบอกไว้เลยว่าไอเทมไหนขายได้บ้าง อันนี้ขายแค่ เอ็น พี ซี หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ไม่สามารถขายได้ อันนี้ก็ไม่สามารถขายได้ ขายก็ เอ็น พี ซี หนึ่งพัน อ่ะ อย่างอันนี้ นี่เห็นไหม หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ มันจะมีระบบบอกไว้เลยว่าราคาตลาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีภาษีในการขาย ซึ่งเราดูเสร็จปุ๊บมันมีราคาสอง สองอย่าง สองตัวนะฮะ นี่ราคาสองตัวก็คือแบบนี้นะแบบนี้นะครับผม อันนี้ขาย เอ็น พี ซี อันนี้ขายกับ ขายกับพ่อค้าคนกลางฝากขายนะครับผม อันนี้แบบฝากขายราคาจะ หกพัน แล้วก็ใส่ไปนะครับ เท่าไหร่แล้วก็วางไปนะครับ ตกลงมันก็จะมีระยะเวลาการวางขายของมันนะครับ ซึ่งประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยแหละ มันก็จะถ้าขายไม่ออกมันก็จะเด้งออกมาเราต้องมากดใหม่ กดรับแล้วกดวางใหม่นะครับ เนาะ ส่วนไอเทมอะไรต่างๆเราก็สามารถหาที่นี่ได้นะครับ ไม่มีการแลกเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการตั้งร้าน ไม่มี โอ ซี ไม่ เออ ไม่ใช่สิ ไม่มีการตั้งร้านใดๆนะครับผม ไม่มีการตั้งร้านขายนะฮะ ซึ่งในอนาคตนี่ไม่แน่ว่าอาจจะมีหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้กัน แต่ผมว่าไม่สมควรมีนะฮะ เพราะว่าเวลาฟาร์มก็เยอะแล้วต้องมานั่งขายของอีกหรือ <laughs> นะครับ เนาะ โอเค ไหนๆก็มาในส่วนของ ระบบตลาดแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ ระบบตลาดเนี่ยก็ต้องควบคู่กับระบบแลกเปลี่ยนถูกไหมครับก็อย่างที่ว่าไปก็คือมันจะไม่มีระบบแลกเปลี่ยนนะครับมันจะจะไม่มีการเดล item ดิว item อะไรต่างๆเลยนะครับผมเนาะ ซึ่งเต็มที่ก็มีแค่เข้าตี้อะไรเงี้ย <laughs> เข้ากิลระบบแลกเปลี่ยน item กันแบบผู้เล่นต่อผู้เล่นนี่จะไม่มีเลยนะครับป้องกัน ป้องกันการเงินเฟ้อพวก ที่ขายเงิน M อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาก็มีเทคนิคการขายเงิน M อะไรต่างๆของ ทางพ่อค้าอยู่ดีนะครับผมอย่างเช่นรับซื้อไอทง item อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเทคนิคเขาเป็นยังไงนะครับก็รับความเสี่ยงกับเราเองเนาะ ถ้าใครคิดที่จะขาย M นะครับก็อย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่า เราต้องทิ้งความคิดเก่าๆไปเลยนะครับบางคนก็เก็บมากูรวยแล้วกู drop โล่มาสิบอันไอ้เหี้ยรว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 ยพอขายร้านเท่านั้นแหละ สัตว์ซื้ออะไรแทบไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับนี่มีระบบ ดี ซี โอ ซี อะไรนั่นอยู่ขายซื้อถูกขายแพง ระบบต่อมานะครับจะเป็นระบบของกิลนะครับผม ระบบของกิลนั้น มีอะไรบ้างนะฮะการมีกิลนี้ดียังไง ไม่มีกิลนี้จะเป็นยังไง ดียังไงเสียประโยชน์ยังไง ผมว่ามีกิลนี่ดีที่สุดนะครับเนาะเนื่องจากระบบกิลนี่เป็นระบบที่ส่งเสริมผู้เล่นอ่าแบบมากถึงมากที่สุดนะครับเพราะว่ามีการบริจาค item กันนะครับ การบริจาค item เนี่ยให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ บริจาคแร่บริจาคสิ่งของต่างๆที่เรามี อันนี้ผมเพิ่งเข้ากิลได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วผมยังไม่สามารถบริจาค item ได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเพิ่งเข้ากิลมานะครับก็เลยต้องรอสักระยะเวลาหนึ่งถึงจะมาบริจาคตรงนี้ได้ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอรออีกวันหนึ่งแล้วกันเนาะ หลังจากที่เรารอมาหนึ่งวันแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็มากดที่จะบริจาคกันได้เลยครับ โอเคหลังจากเรากดแล้วใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ เราสามารถที่จะบริจาคได้นะครับพอสมมุติเรามี item นี้นะเราก็บริจาคไปนะครับอันนี้เป็น แต้มที่เราต้องใช้นะครับผมส่วนนี้เป็น rune นะครับผมเป็นเฟือง rune นะครับผมเอาไว้อัพ rune ของตัวเราเองอาชีพเราเองนะครับบอกเลยว่าจำเป็นมากนะครับสมมติเราไม่มีของที่จะบริจาคใช่ไหมครับเราก็มากดบริจาคได้เลย นะครับมันก็จะให้ซื้อถือว่ารวดเร็วดีนะครับถ้ามีตังค์เราก็กดได้เลย นะครับกดอีกทีหนึ่งมันจะซื้อมากดอีกทีหนึ่งก็บริจาค หลังจากที่เราได้แต้มเนี่ย มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่ง จะอธิบายความสำคัญของการบริจาคก่อนนะครับก็คือถ้าเราบริจาคคือเยอะเนี่ยผลพลอยได้เนี่ยก็จะได้กับตัวเราเองแล้วก็กิลนะครับผมผลพลอยได้ที่ได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับซึ่งการบริจาคต่างๆเนี่ยเราจะได้แต้มสะสมไว้เอาไปอัพ rune ตัวเองซึ่งเกมเกมนี้เนี่ย rune เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากครับถ้าใครไม่อัพ rune ไม่มีเฟือง rune เนี่ยก็คือ กากบอกเลยว่ากากนะครับผมเนาะฉะนั้นแล้วถ้าใครเริ่มเล่นเกมเนี่ย หากิลด์คิดว่าอยู่นานๆ หรือไม่ต้องกิลด์ไหนกิลด์ไหนก็ได้อยู่ชั่วคราวก็ได้ครับเราออกจากกิลด์ของมันก็ยังอยู่นะครับผมอาจจะลดแต้มสะสมแต้มสะสมอย่างเงี้ยสมมติเราไม่ได้ใช้นะครับแต่เรามีแต้มสะสมเนี่ยอาจจะลดสักครึ่งหนึ่งหรือยังไงเนี่ยจำผมก็จะไม่ได้ส่วนระบบกิลด์เนี่ยมันก็มีทั้ง ดันกิลด์นะครับผม raid กิลด์ต่างๆซึ่งให้คนในกิลด์ของเราเนี่ยช่วยกันพากันลงนะครับแล้วก็มีระบบ buff ระบบ buff หรือเรียกสั้นๆว่าพรกิลด์นะครับ พรกิลด์ตรงนี้เลย ใช้เงิน ใช้เงินใช้ของใช้แต้มใช้อะไรต่างๆนะครับใช้การ์ด อันนี้เป็นพรอะไรไม่รู้ ทั้งอันบนอันล่างอันนี้ใช้ใช้ทั้งตังแล้วก็ใช้ แต้มกิลนะครับเนาะซึ่งบวกเลือดบวกพลังโจมตีบวก defense บวก magic attack บวก def อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ max เอช พี สิบเกาหลีนี่ก็ดีนะครับก็มีแอบแปลมาให้นิดๆก็ระบบต่างๆของกิลก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเนาะ ซึ่งจำเป็นทุกคนต้องมีกิลนะครับมันจะให้การเติบโตของเรานี้ได้ไปจุดที่สูงสูงขึ้นเรื่อยๆส่วนที่ใครที่บริจาคแล้วก็อย่าลืมมาทำ quest นะครับผมนะแล้วก็มาลงพวก raid กิลเลเวลต่างๆนะครับเอาต่ำสุดก่อนก็ได้สี่สิบนะครับผม หาคนสัก เลเวลสัก หกสิบเจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับผม มามาช่วยกันลง raid กิลเลเวลสี่สิบนะครับส่วนนี้เป็น quest rune นะครับผม quest rune ก็เกี่ยวกับ rune ของตัวเรานะครับผมซึ่งจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเราอย่างอย่างสุดๆเลยนะฮะ ทีนี้ก็จะมาพูดในส่วนของ การ craft item นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ตามเมืองต่างๆนะครับ จะเป็นพ่อค้าก็ตามหรือจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับผมนะ ดูง่ายๆก็คือกดตรงที่แผนที่นะครับแล้วก็ให้สังเกต ตรงในแผนที่นะครับจะเป็นรูปคอแล้วก็ทุบนะครับจะเป็นการ craft นะครับผมซึ่งเราสามารถดูได้ว่า ตัวนี้มีอะไรให้ craft บ้างนะครับก็จะมี item ต่างๆที่สามารถ craft ได้แล้วก็อัปเกรดได้นะครับผมขวานอย่างขวานนี้ก็สามารถอัปเกรดได้เพราะตอนนี้ผมก็ใช้อยู่พอเรา craft เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะอัปเกรด ก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเป็นระบบอัปเกรดที่รวดเร็วมากเลยนะครับ เราก็มีของตามนี้แล้วถ้าสมมติเราของมีไม่ครบนะครับเราสามารถกดได้เลย มันก็จะไปซื้อของให้เรานะครับผมผมจะอัปเกรด อ่าซื้อมาเรียบร้อยแล้ว นี่ผมมีของครบแล้วนะครับกดอีกทีก็จะอัปเกรดเลยแต่ยังไม่กด ให้สังเกตก่อนนะครับว่าขวานผมยังไม่มีอะไรครับแล้วก็มีการบอกด้วยว่า ของครบแล้วมันจะเป็นรูปขึ้นก็คืออัปเกรดนะครับกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดปึ้งก็จะบวกก็จะเป็นหนึ่งตรงนี้นะครับเป็นอันเสร็จเราสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆตามขั้นต่างๆยิ่งอัปเกรดสูงก็ยิ่งยิ่งแพงอย่างอันนี้ก็ไปอ่ะจะอีกขั้นหนึ่ง โอเค ของครบแล้วกดอัปเกรดได้เลย เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นสองขีดนะครับผมเนาะ ก็จะบวก บวกอะไรต่างๆนะครับ จะบวกเป็น Attack ร้อย แล้วก็ เอ จี ห้า อัปเกรดอีกสองขั้นก็จะเปลี่ยนรูปร่างนะครับ ขั้น N นี่คือเปลี่ยนไปอีกอันหนึ่งเลย แต่ผมน่าจะไม่มีตังค์แล้ว จะไม่มีตังค์แล้ว เรียบร้อยนะครับ จนเลยนะ <laughs> ยิ่งอัปเกรดเยอะก็ยิ่งแพงนะครับ เนาะ อันนี้อะไรไม่รู้ โอเค เดี๋ยวบอกไว้นิดนึงนะฮะ การอัปเกรดหรือการ craft อาวุธต่างๆเนี่ย ก็สมมติอัปเกรดเนี่ยอัปเกรดได้เลย ส่วนการ craft เนี่ยต้องทำ quest นะครับผมนะ มันจะมี quest ที่ปลดล็อกอะไรพวกนี้นะครับ เนาะ ปลดล็อกการ craft ต่างๆ ก็บอกไว้เลยว่า quest นี่จำเป็นนะครับ ในเรื่องของการ craft อาวุธ craft item craft ของใช้ สังเกตตัวง่ายๆที่จะให้ quest การ craft ต่างๆนะครับ จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ จะเป็นเจ้าตัวนักดนตรีนะฮะ ที่จะให้ quest พวกนี้นะครับผมตามเมืองต่างๆนะฮะ ถ้าเราไปทำอย่างเงี้ย ก็ให้สังเกตตัวนี้ไว้นะครับผม จะเป็นพวก quest ปลดอาวุธต่างๆนะครับ เนาะ ซึ่ง ทำเลยครับ นะ จำเป็น จำเป็นอย่างยิ่ง <laughs> ใครที่ติดตามดูอยู่นะฮะ ก็ได้ความรู้กันไปเยอะแล้วนะฮะ สำหรับมือใหม่เลยดีกว่า มือใหม่แล้วก็คนที่ไม่เคยเล่นนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า quest นี่จำเป็นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เนาะ หลักๆก็ให้เน้นตัวนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่เราแล้วกันนะ แต่ก็ต้องทำอยู่ดีนะครับ นะ ใครว่างก็ทำ เนาะ งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่กันใน shajoo นะครับผม สวัสดีครับ